สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยครับพ่อพี่น้องครับ มื้อนี้แอดพาพ่อพี่น้องมาอยู่ณสถานที่วัดพระธุดงค์นะครับ ซึ่งสาเหตุที่แอดมามื้อนี้นะครับเนื่องจากว่ามาติดตามตัวเลขฝากต้อนพ่อพี่น้อง FC หลังจากที่แอดตามหานะครับขันว่าว่าเว้าโพดนี่แทบพลิกแผ่นดินพูดแล้วครับพ่อพี่น้องครับหาเพิ่น ในที่สุดก็เจอจนได้ครับพ่อพี่น้องครับหลังจากที่เพิ่นถือมาหางวดนะครับเพิ่นก็มีถือกบนแน่ถือกล่างแน่จังสิครับพ่อพี่น้องกับปนเปกันไปล่างงวดก็ถือกบนล่างงวดก็ถือกล่างหางวดติดมาเนี่ยนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นไปก็มีถือกมีผิดมีเข่ามีออกครับพ่อพี่น้องครับแต่ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตบอกบุญกันเด้อพ่อพี่น้องครับ ซึ่ง ไหนๆแอดก็เดินทางสายบุญแล้ว เขาวัดว่าอารามเขาวัดได้นะครับกับพาพ่อพี่น้องเฮ็ดแต่บุญเฮ็ดแต่กุศล ซึ่งบ่ว่าสิเป็นวัดปูกระเบื้องแตกจังสิครับก็เห็นท่านตานะครับปั๊บแป๊บพ่อพี่น้อง FC ผู้ใจบุญก็โอนซอยกันผู้ละ20 30ผู้ละ100 200 300 400ก็ ประจักษ์แก่สายตาพ่อพี่น้องบ่ว่าสิเป็นวัดโพแสงธรรมนะครับหลังจากที่บ่ได้เทปูนจักเที่ยก็เจินได้เทปูนนะครับบ่ว่าสิเป็นวัดปู่ถมดินจังเสีย นะครับเอาอันนี้ก็ขออนุญาตบอกบุญเด้อพ่อพี่น้องเด้อคันผู้ใดฟ้าวก็เลื่อนผ่านได้เลยครับเลื่อนผ่านไปได้เลยดูด้านหลังเลยครับตัวเลขมีให้ดูด้านท้ายคลิปนะครับคันผู้ใดอยากเฮ็ดอยากสร้างหรือว่าผู้ใดอยากเบิ่งเนื้อหาสาระของคลิปก็ค่อยเบิ่งไปพร้อมกันคันผู้ใดฟ้าวก็เลื่อนเบิ่งท้ายคลิปได้เลยครับ นี่ครับ เพิ่นก็อยากสร้างอยากแปลงในส่วนนี้แหละอยากเทคอนกรีตวันถอดพัดลมกับพัดลมห้างจักหามาแต่ใส่ดอกปูก็ได้เนาะ พัดลมห้างพอได้เป่าเย็นๆยามอากาศมันร้อนว่าซั่น พื้นที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนี่นะครับก็ จะใส่งบประมาณอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทตามที่แอดคำนวณด้วยสายตานะครับ แต่ว่าปู่เพิ่นบอกว่าบ่น่าสิเกิน 30,000 ดอกว่าซั่นพอได้มาทำวัด ยามนั้นนะครับฝนตกมาเข้าหน้าฝนมานี่ฝนผายามฝนตกแห้งผาเข้ามาก็จื้นเบิดเพิ่นกำลังทำวัดอยู่นี่ มันก็บ่สะดวกปานใดคันเป็นไปได้เนี่ยขอความอนุเคราะห์ มาซอยสร้างซอยแปลงวัดว่าอารามอาจารย์นำแหน่เปียงเลขเบอร์อาจารย์ก็พอมีให้อยู่ตัวแต่ว่าถือผิดอาจารย์ก็บ่ได้ฟันธงเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้ สำหรับนะครับ ในส่วนของ ฐานพระนี่ก็ที่ใช้งบประมาณอยู่บ่หลายดอกครับพ่อพี่น้องครับก็ขออนุญาตบอกบุญไปฮอดพ่อพี่น้อง FC ที่ ผู้มีจิตศรัทธาสู่ขู่สู่คนนะครับแต่ว่าผมก็เชื่อ นะครับผมเข้าไปวัดได้นะครับ FC เพิ่นก็ ย้านแต่บ่ได้เฮ็ดได้สร้างนี่เดี๋ยวนี้ ฟ้าวขอเบอร์โทรปู่ฟ้าวขอเลขบัญชีปู่โอนไปซอยปู่วัดนั่นวัดนี้จนแล้วทั่วรั่วดีตัวละพ่อพี่น้องครับอันนี้แอดกับเขาวัดใดก็โอ้ยอดตื่นตันใจบ่ได้นำ FC ถือว่าเอ้าเฮามาสายบุญแล้วเดินทางสายบุญแล้วก็มาแบ่งบุญนำกันแอดก็เป็นสะพานบุญก็ขอแบ่งบุญนำเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยคันสมมุติว่าเจ้าได้บุญร้อยก็ให้ข่อยได้บุญบาทแน่ นี่จังสมมุติว่า เนี่ย หินจังสิอาจารย์เพิ่นก็สั่งมาตั้งแต่เหิงบุจนหญ้าเกิด เนื่องจากขาดงบประมาณที่สิเฮ็ดให้มันแล้วทั่วรัวดี จนหินหญ้าเกิดบัดนี้ ก็ต้องรอทรายต้องรอปูนนะครับตามจตุปัจจัยก็ต้องเข้าใจกันเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เข้าใจกันอยู่ดอกหมองนี้ก็ได้ แต่ว่างวดนี้นะครับให้เสียว่าแอด นะครับ บุญพารวยเนี่ย ได้นำ FC มาฮอดแล้ว ปู่เพิ่นดีใจไว้ทาแล้ว คันบุญพาโชคมานี่คือสิแล้วอยู่ดอกว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็เว้าหม่อยๆอยู่ดอก ปู่เพิ่นก็ได้ซอยแหน่ซอยอันอาตมาแหน่ให้เทพื้นปูนเทหยังให้มันแล้วจักเทื่อแหน่ว่าซั่น สิมานั่งทำวัดก็ลำบากว่าซั่นเอ้าจังไดก็พ่อพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อเบอร์โทร ปู่ผมก็มีให้อยู่ในช่วงท้ายคลิปนะครับ มีอยู่กับตัวเลขขณะทั้งตัวเลขทั้งเบอร์โทรอยู่หั่นละพ่อพี่น้องก็เบิ่งเอาพิจารณาเบิ่งเอาสมควรสิซอยสิสร้างสิแปลงเพิ่นบ่กับพิจารณาเบิ่งครับ ได้ยินข่าวว่าไทบ้านไทซองเพิ่นถือเลขถือเบอร์นำอาจารย์ หลายงวดแล้วบ่อาจารย์ติดแต่ถือมา
ที่หางวดนี่ละบางเทื่อมันก็ ถือบ้างลดบ้างเนาะมันก็มี ช่วงถ้ามันบ่เข้าบางเทื่อมันก็เข้าไอ้ออมสินจังซี่นะ
โอ
จัง้ 48 84จังซี่ช่วงนึงบ่เข้าแต่ว่ามันไปออกเข้าออมสินจังซี่
ครับ ครับผม
แต่ว่าเลขใหญ่มันก็4-5งวดมาแล้ว
โอ
4-5 งวดมาแล้ว
้ หลังจากนั้นละไอ้หลังสี่หางวดขึ้นไปน่ะก็มีถือมั่งผิดมั่งผมถือว่าถูกต้องบ่
ถือมั่งผิดบ้างถือมั่งผิดบ้าง
ตั้งแต่หางวดเลี้ยงมานี่คือถือตลอดบ่บนกลางจังซี่บ่ครับ
อืมใช่ใช่ใช่
โอ้ครับมื้อนี้ก็ว่าสิมารบกวนอาจารย์นั่นล่ะ
อืม
ว่าสิรบกวนด้านตัวเลขตัวเบอร์ฝากต้อนพ่อพี่น้อง FC พอได้เพิ่นได้โชคได้ชัยก็ที่เพิ่นได้มาเฮ็ดมาสร้างนำอาจารย์ซั่นดอก
อืม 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 ใช่ เพราะว่าอาตมาก็ต้องการที่จะสร้างอยู่ เพราะว่าสาธารณ วัดวาอารามก็ยังไม่สมบูรณ์เนาะ
ครับ
ช่วงนี้ ก็เมื่อคืนนี้ก็ คือ กุมารที่อยู่เดี๋ยวจะพาไปถ่ายดูนะ
โอ
เพราะว่ากุมารบางทีเขาก็อาจจะให้โชคเราเขาอยากสร้างบุญ
้ ครับผม
สร้างบุญสร้างกุศล ก็ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่กุมารเขามาบอกเขาก็มาบอกว่า ตัวที่ บอกอะไรวะ
อืม
ตัวที่เขียนนั่นแหละ
อัน บ่เพิ่นว่า กุมารนี่บ่เคยมาบอกจักเที่ย
คือเขาเอามาทิ้งไว้ที่วัดเพราะว่าไอ้ เขาว่ามันเฮี้ยนแล้ว ก็เลยเอามาไว้ที่วัด ก็เลยเขาว่าเขาอยากสร้างบุญเพื่อไปเกิดใหม่หรือยังไงก็ไม่รู้เนี่ยสร้างบุญสร้างบารมีของเขา
ครับผม โอ้อาจารย์อยู่ไกลบ่นี่อาจารย์
อยู่ตรงกำแพงนี่แหละเดี๋ยวจะพาไปดู
โอ้กำแพงด้านล้อนี่บ่อาจารย์
ตรงกำแพง
เดี๋ยวเด้อบัดนี้เด้อก่อนสิไปเบิ่งอันนั้นบัดนี้ อาจารย์อยากขอเบิ่งตัวเลขนำอาจารย์จักหน่อยนะอาจารย์ได้เขียนไว้บ่น้ออาจารย์เอ้ย
คือเขียนไว้แล้วนะ
เขียนไว้แล้วบ่ นี่เด้อพ่อพี่น้องครับตัวเลขอาจารย์กาแนมให้ดีๆนะครับก็ให้ไปเป็นแนวทางครับพ่อพี่น้องเพราะว่าลังเทื่อ มันก็ถือกระผิดมันก็บ่ ฟันได้ 100% นะครับพ่อพี่น้องเนื่องจากว่าอาจารย์เพิ่นก็บอกว่าหลังหางวดย้อนหลังขึ้นไป นะครับก็มีเข่ามีออกมีเข่ามีออกที่เข่า มาตรงๆบนล่างเนี่ยนะครับลังเทื่อเขาออกบนลังเทื่อออกล่างเนี่ยเขามาหางวดติดมานี่ครับพ่อพี่น้องก็เลยว่าเป็นประเด็นน่าสนใจแอดก็เลยมาติดตามนะครับซึ่งก็ เดินทางมาไกลพอสมควรนี่ยุ่นนี่ก็แถวเขตใช้อาจารย์นี่บึงกาฬบ่
บึงกาฬกัน
ครับผม ผมมาเขตบึงกาฬนะครับกำลังว่าที่เดินทางไปหาปูกระเบื้องแตกก็เลยได้เบาะแส นะครับเลยได้เบาะแสอีกแนวนึงเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างวัดว่าอารามล่ะบัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าอาตมาอยากสร้างวัดสร้างว่าน้ำแน่ว่าซั่นคาเทียได้โชคได้ชัย FC ได้โชคได้ชัยก็ พ่อมีผู้มีกิจศรัทธาได้ซอยเฮ็ดซอยสร้างว่าซั่นเอาอันนี้ผมก็เลยขออนุญาตขอตัวเลขตัวเบอร์จากอาจารย์ฝากต้อนพ่อพี่น้อง FC นำสะดอก
จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ
เป็นลักษณะแบบนี้ที่อาจารย์โอ้ยขออนุญาตหันมาทั้งพี่เด้อบัดเด้อเดี๋ยวสิได้เพี้ยนกล้องลงไป
นั่นแหละ ลอง
อาจารย์
ดู
เอาเนาะ เอานี่ครับพ่อพี่น้องครับ นี่ครับ เป็น
ตัวเน้นก็อาจจะเป็นตัวนี้แหละ
หยังก็เป็นเลข2ชุดจังซี่อาจารย์
แต่ที่เน้นๆก็ตัวนี้แหละลองดู
ครับผมโอ้ที่เน้นๆนี่คือตัวนี้นะครับที่เน้นๆก็คือ
ตัวนี้
ชุดนี้เด้อ
ชุดนี้
FC เด้อ37กับ73นะครับมีตัวเน้นอยู่นะครับ73กับ37เลขซุ้มที่เขียนไว้นี่เป็นเลขได้มาจังไดครับที่ไปที่มาของเลขครับอาจารย์
แต่ ที่กุมารทองเข้ามาเข้าฝัน
ชุดใดเป็นกุมารทองครับ
ชุดนี้แหละชุดนี้ แต่เลข3กับเลข2มันลางๆอยู่มันวิ่งยังไงก็ไม่รู้
โอ้ ก็เลยเป็นที่มาของ27นั่นมา
นั่นแหละใช่
ที่จริงอาจารย์มั่นใจ37 73เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าบัดนี้27นี่มันเลขระหว่างเลข3เนี่ยกับเลข2ครับค่ายครับค่าว่าที่เป็น2หรือ3ประมาณนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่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 
ที่กิ่งเลข2ชุดนี่ก็ ซ้ำเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับอาจารย์ครับค่ายครับค่าเลข3กับเลข2เพิ่นก็เลยเขียนมา2ชุดบ่แม่นว่าเลขหลายเด้พ่อพี่น้อง
ครับ อืม อืม
837อันนี้827จังซี่นะครับ
แล้วก็เปลี่ยนแค่นั้น
ครับผมและ 40มาจังไหนอาจารย์
อัน นี้คือไอ้พญานาคเขาบอก
โอ้เป็นเลขพญานาค
พญานาค พญานาค
โอ้เป็นเลขพญานาคครับ
พญานาค
โอ้อัน
เขาให้นิมิต
แล้วทั้งรางนี่เด้อาจารย์เนี่ย
อืม
โอ้ตัวกัน98นี่มาจังไหนครับอาจารย์ครับ
คือฝันพอไอ้นั้นแล้วก็ฝันว่ามีคน คล้ายๆแบบ โทรเข้าโทรศัพท์เข้าหาบ่อยนะ
ครับผม
ใช่ไหมล่ะคือหมายเลขโทรศัพท์มันก็ ก็เลยลองดูว่า มันหรือมันจะมาเลขโทรศัพท์อย่างเงี้ย
มันสิมาหมายเลขโทรศัพท์บ่ติอาจารย์เขียนสู่โตรถเด้อคาเทีย FC เพิ่นอยากโทรถามอาจารย์ เพื่อความกระจ่างอยากเฮ็ดอยากสร้างในส่วนใดจังซี่นะอาจารย์
อืม
เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างช่วยอาจารย์ในส่วนใดก็โทรหาอาจารย์รถเด้อครับ
อืมนั่นแหละ
FC ทุกท่าน
อืมนั่นแหละเพราะว่า
สายบุญก็ได้
ฝันเกี่ยวกับฝันว่า พออันนั้นแล้วกุมารทองมา เข้าฝันแล้วมีคนโทรมาหาอย่างเงี้ย
โอ้
โทรมาหาบ่อย
โอ้ครับผม
แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรือว่ามันจะมา เลขไอ้ ท้ายโทรศัพท์อ๋อก็คิดอยู่นั่นนะ
ครับผม
มันเกี่ยวพันกันเนาะอย่างว่านะเนาะ
ครับผม เอาบัดนี้ผมสิขออนุญาตสรุป
อืม
ตัวเลขที่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวที่เขียนใส่แถวเดียวกันเลยตัวโดยตัวหนังสือสีแดงเด้อพ่อพี่น้อง FC เด้อมันค่อยสิคากันเขียนจังซี่มันคือหลายตัวที่จริงแล้วเลขบ่หลายตัวนะครับ
อืม อืม หลายตัว
ผมก็สิเขียนเนาะอันนี้คือตัวที่เน้นตัวที่เอา
หลาย เพราะว่าอืม อืม อืม
8 3 7
อืม
8 2 7ตัด เป็น2 7 3 7นี่ก็2 7
อืม
ตัวกันก็คือ89นี่แหละครับเนี่ย
อืม
89
823
ฮะ
823
อ๋อโอ้เนาะเขียนก็ได้ เดี๋ยว8
อันเอาแต่ข้างบนนี่แหละอันนี้มันต้องเอาไปเลยข้างล่าง
ครับผมมันอันเดียวกัน
อืมอันเดียวกันใช่ไหม
ครับอันเดียวกันเนาะ เดี๋ยวเนี่ย827วันที่ออก23บ่เลขคือไปเขียนยังซั่น
<laughs> ก็ไม่แน่เนาะเพราะว่า
นี่ครับ กาเฮ็ดจับใจความให้ง่ายๆนะครับตัวเน้นก็คือตัวนี้ครับนี่37นี่คือตัวเน้น
อืม
นะ นี่ครับพ่อพี่น้องเด้อ
เอาเดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่ว่ากุมารทองแล้วเนาะ
ครับผม
ไปถ่ายให้ดู
เดี๋ยวผมขออนุญาตเว้าอีกจักบาทก่อนมาเนี่ยอาจารย์
อืม
นี่เด้อพ่อพี่น้องเด้ออาจารย์เพิ่นเขียน ไปหลายหม่องมันคือหลายโตที่จริงแล้วเลขมีเท่านี้ เลขที่จับกันแล้วเนี่ยมันมีเท่านี้มี837 827เน้น37กับรอง27แล้วก็89แค่นั้นเองนะครับ FC ครับอาจารย์เพิ่นเขียนไว้หลายหม่องมันคือเลขหลายโตชื่อเบอร์โทรก็อยู่ด้านล่างเด้อพ่อพี่น้องเด้อเบอร์โทรอาจารย์ก็ได้คันผู้ใดอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง หรือว่า อยากเป็นเจ้าภาพอยากเทพื้น เขาเจ้าเอิ้นว่าศาลาเอียงอาจารย์
พระที่ทำที่พักพระประธาน
โอ้ที่พักพระประธานเนาะ
นะครับ นั่นแหละที่เอาพระประธานไว้เพราะว่ามัน
ครับผม
เอาไว้นอกมันจะสบายกว่าใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันเวลาเราไปสวดมนต์สวดอะไรนี่มันจะสะดวกสบายกว่า
ครับผม
มันโล่ง
ครับผมก็บ่ไกลเด้อพ่อแม่พี่น้องก็บ่แม่นก็บ่ใหญ่ดอกก็น้อยๆนึงก็งบประมาณเฮ็ดก็คือสิอยู่บ่น่าสิเกิน
มันไม่อึดอัด
30,000 บาท เทพื้นเนาะเอาพ่อแม่พี่น้องก็ลองเอาไป
ประมาณนี้แหละ
ใครอยากซอย
เผื่ อกุมารทองเข้ามาช่วยเนาะ
ครับผม
ก็ฝาก FC ของบุญพาโชคนั่นแหละ
ครับผม
ร่วมด้วยช่วยกัน สร้างบุญเดิมเติมบุญเก่า
ครับผม
สร้างบุญเพิ่มเติมบุญใหม่ด้วยเนาะ
ครับผม
เอาไหม
ครับผมเอา
ให้พรไหม
ว่าเป็นหยังครับอาจารย์ครับ
<laughs> ไม่เป็นไรนะ
ครับผมมีเดี๋ยวได้คลิปให้พ่อน
เดี๋ยวจะพา เดี๋ยวจะพาไป
ครับ
ดูที่ว่ากุมารทองแล้วเนาะ
ไปบัดนี้อาจารย์สิพาไปเบิ่งกุมารทองที่ว่ากุมารทองเฮียนที่เพิ่นเอามาถิ่มไว้วัดนะฮะ แล้วเปลี่ยนจังไดค่อยได้มาบอกเลขอาจารย์ที่ไปที่มาเป็นใดเดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่งครับ
ทอง
FC